สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUDOKU Station อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับเทคนิคการเล่น JIGSAW SUDOKU นะครับ ซึ่งกติกาของ JIGSAW SUDOKU ก็จะคล้ายๆกับคลาสสิกนะครับ แค่จะต่างกันตรงที่คลาสสิกก็จะเป็นตารางที่มีกลุ่มหรือกรอบย่อยขนาดสามคูณสามนะครับ แต่จิ๊กซอว์ก็จะเป็นรูปทรงต่างๆ ก็คือในกลุ่มกรอบย่อยเนี่ยจะต้องประกอบด้วยเลขหนึ่งถึงเก้าไม่ซ้ำกันนะครับ ซึ่งเทคนิคการเล่นของจิ๊กซอว์ก็จะคล้ายๆกับคลาสสิกนะครับ ก็คือตัดตัวเลขแต่ละช่องออกไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ในกลุ่มย่อยขวามือบนสุดนะครับ สังเกตเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็จะตัดแถวนี้ออกไปนะครับ บวกกับเลขหนึ่งก็จะตัดด้านซ้ายออกนะครับ เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งก็จะเติมได้ช่องเดียวคือช่องนี้นะครับ เช่นเดียวกับเลขหกเหมือนกันนะครับ ก็จะสามารถตัดแถวล่างออกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลขหกก็สามารถเติมได้ช่องเดียวคือช่องนี้นะครับ อีกเทคนิคหนึ่งของการเล่นแบบคลาสสิกก็คือการไล่แต่ละแถวแต่ละแนวที่เหลือเหลือประมาณ สองถึงสาม ช่องนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือแถวบนสุดนะครับ แถวบนสุดตอนนี้ประกอบไปด้วยเลขหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ขาดเลขสี่กับเลขเก้านะครับ ซึ่งเลขสี่ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นช่องนี้ก็จะเป็นเลขเก้าแล้วก็เลขสี่นะครับ แล้วก็ก็จะสามารถไล่ตรงนี้กลุ่มย่อยตรงนี้ต่อได้นะครับ ซึ่งจะขาดเลขสามกับเลขหกนะครับ เลขหกก็จะตัดก็จะเป็นเลขสามแล้วก็เลขหก หรือว่าในกลุ่มย่อยนี้นะครับ ในกลุ่มย่อยนี้ก็ ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด ขาด ห้า แปด เก้า นะครับ แถวนี้ก็จะมีเลขห้ากับเลขเก้าแล้ว เพราะฉะนั้นช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เติมเลขแปดได้นะครับ แล้วก็เลขห้าอยู่ช่องนี้นะครับ ก็ถ้าตัดก็จะเป็นช่องห้า แล้วก็ตัวเลขเก้านะครับทีนี้นอกจากวิธีการสองวิธีนี้นะครับ จิ๊กซอว์มันจะมีเทคนิคที่จะช่วยให้เล่นได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเทคนิคแรกนะครับที่ที่จะมาอธิบายกัน ก็คือให้สังเกตในในจิ๊กซอว์ที่มีแถวแบบยาวๆนะครับ ก็อย่างเช่นในกรอบด้านล่างสุดนะครับ จะเห็นว่ามีมีช่องที่ติดกันยาวๆอยู่เรียงกันอยู่ห้าตัวนะครับ เทคนิคนี้นะครับ ก็คือตัวเลขที่แยกออกมาจากแถวที่ยาวๆนะครับ ก็คือในนี้ก็คือ สี่ช่องนี้นะครับ จะต้องเป็นตัวเลขชุดเดียวกับ ตัวเลขที่อยู่ในแถวยาวๆแถวนั้นนะครับ ที่เหลือนะครับ ก็คือสีเขียวกับสีเหลือง จะต้องเป็นชุดตัวเลขชุดเดียวกันนะครับ อ่ามาดูนะครับ ตอนนี้กลุ่มย่อยสีเหลืองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเลขสอง ห้า หกนะครับ กลุ่มย่อยสีเขียวจะประกอบด้วยห้ากับหกนะครับ ก็จะขาดเลขสองอยู่นะครับ ซึ่งเลขสองถ้าสังเกตแล้วด้านซ้ายมือก็จะสามารถตัดตัวด้านล่างออกได้นะครับ ซึ่งสามารถเติมเลขสองได้ข้างบนนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับ ซึ่งอันนี้ที่อธิบายที่จริงมันสามารถเล่นแบบธรรมดาได้ได้นะครับ ก็คือเลขสองตัดด้านล่างตัดตรงกลางออก ก็จะสามารถเติมเลขสองตรงนี้ได้นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูประโยชน์อีกอีกรอบหนึ่งนะครับ สังเกตในกลุ่มย่อย กลุ่มย่อยซ้ายล่างนะครับ มันจะมีสี่แถวตรงนี้ที่เรียงกันนะครับ สี่แถวตรงนี้ที่เรียงกัน เราสามารถไฮไลท์ได้ว่า ตัวเลขที่แยกย่อยออกมา อันนี้ก็จะมีอยู่ห้าตัวนะครับ จะต้องเป็นตัวเลขชุดเดียวกับ สี่ตัวนี้นะครับ ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ตอนนี้กลุ่มย่อยสีเขียวนะครับ ก็จะมีตัวเลขประกอบด้วยเลขสี่และก็เลขห้านะครับ ส่วนกรอบย่อยสีอ่าในกลุ่มย่อยสีเหลืองนะครับ เลขสี่นะครับ ก็จะตัดแถวตัวอ่าแถวขวาสุดออกนะครับ แถวรองสุดท้ายออกนะครับ ตรงกลางออก แล้วก็ซ้ายสุดตรงนี้ตัดออกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลขสี่ก็จะสามารถเติมได้อยู่ช่องเดียวนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ เช่นเดียวกับเลขห้านะครับ เลขห้าก็จะตัดซ้ายมืออันนี้ออกนะครับ ช่องตรงกลางอันนี้ออก แล้วก็ช่องขวาสุดตรงนี้ออกไป เพราะฉะนั้นเลขห้าก็สามารถเติมได้ก็คือช่องนี้นะครับ แล้วก็เล่นผสมผสานระหว่าง การไล่ธรรมดากับการ การดูแถวที่มีแยกย่อยออกไปนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้มันก็เหมือนกับการเทคนิคที่อธิบายไปมันก็คือเหมือนกับการที่ที่ดูแต่ละแถวนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เราสังเกตก็คือแถวที่แปดนะครับ ก็คือตอนนี้มีเลขสองหกแปดนะครับ ก็จะขาดเลขหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติไล่แบบคลาสสิกธรรมดาเราจะต้องมานั่งไล่ทีละช่องนะครับว่าตัวนี้ขาดเลขอะไรอะไรอะไรนะครับ การที่ใช้เทคนิค แถวแยกออกมาแล้วดูกลุ่มตัวเลขย่อย มันก็จะช่วยวิธี ช่วยให้เราสามารถเล่นได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิค แรกนะครับ ต่อไปเทคนิคที่สองนะครับ วิธีการของมันก็คือ ให้ทำการ ลากเส้น หรือทำการ ใช้มือปิดก็ได้นะครับ ปิด และดูว่า ข้างบน อ่าถ้าถ้าอันนี้ลากเส้นนอนๆก็จะดูว่า ข้างบน มีช่องไหนที่มันเกิน ช่องช่องช่องในกลุ่มย่อยที่มันเกินตามเส้นที่เราขีดไว้นะครับ แบบน้อยอ่าแล้วก็เป็นช่องแบบน้อยๆครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีช่องนี้ช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่องนี้นะครับ เช่นเดียวกันก็คือด้านล่างครับ ด้านล่าง ด้านล่างก็คือ ช่องที่ไฮไลท์สีเขียวนะครับ เทคนิคนี้นะครับ มันก็จะบอกได้ว่า ในกลุ่มย่อยที่มันเกิน ทางด้านหนึ่งจะต้องเป็นตัวเลขชุดเดียวกับ อีกด้านหนึ่งที่เกินมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือกลุ่มกลุ่มย่อย อ่าสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นชุดเดียวกับสีเขียวนะครับ ซึ่งตอนนี้สีเหลืองมีเลขสี่ปรากฏอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสีเขียวก็จะต้องมีเลขสี่ปรากฏตอ่าปรากฏอยู่อีกช่องหนึ่งนะครับ ซึ่ง ช่องขวามือนะครับ ก็จะมีเลขสี่ตรงนี้ปรากฏไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเลขสี่ก็ เหลือช่องเดียวที่เติมได้ก็คือ ช่องนี้เท่านั้นนะครับ โอเค มาดูอีก มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มาทำช่องแนวตั้งมันครับ ก็คือช่อง มาดูตามที่ ที่เขียนไว้นะครับ ก็คือแถวที่สองนะครับ ช่องที่อยู่ ซ้ายมือนะครับ ช่องที่เกินซ้ายมือก็คือ และน้อยๆก็คือช่องนี้นะครับ สี่ สี่ช่องนะครับ ช่องที่อยู่ขวามือนะครับ ก็จะประกอบด้วย ช่องนี้กับช่องนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันก็จะมีสี่ช่องด้านซ้ายนะครับ กับสี่ช่องด้านขวาที่เกิดมานะครับ จะต้องเป็นตัวเลขใน ชุดเดียวกันนะครับ ทางด้านซ้ายตอนนี้ประกอบไปด้วยเลขห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ ทางขวามือนะครับ ตอนนี้มีเลขห้า เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ เพราะฉะนั้นอีกตัวที่จะสามารถเติมได้ใน ที่ไฮไลท์นี้คือเลขเก้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งหลักการ เติมเส้นก็คือถ้าถ้าเป็นมือใหม่ถ้าจะลองก็คือค่อยๆปิดทีละเส้นดู แล้วก็ มี มีส่วนไหนที่มันเกินไปมั่งนะครับ ก็ ลองไล่ดูนะครับ อย่างเราก็จะสามารถไล่เส้นนี้ก็ได้นะครับ เส้นนี้ถ้ามองผ่านๆนะครับ มันก็จะมีทางด้านซ้ายนะครับ ที่เกินมาก็คือมีติ่งนี้กับติ่งนี้นะครับ สี่ช่องนะครับ ด้านขวาก็คือมีนี่ มีนี่ แล้วก็มีนี่นะครับ ก็คือเป็นเลขสาม สี่ ห้า แปดนะครับ เพราะฉะนั้นอีกสองตัวก็สามารถเติมได้ก็คือสามกับแปดนะครับ หรือว่าเรา ถ้าสมมติลากตรงนี้นะครับ ลากตรงนี้มันก็ ค่อนข้างยากหน่อย เพราะตรงนี้มันมีเกินมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แล้วถ้าฝั่งนี้ มันก็เกินมา ถ้า ถ้าลากแบบนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ อาจจะข้ามไปก่อนได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆตัด แล้วก็ลองดูว่า มี ติ่งตรงไหนที่ ที่แยกออกมาก็สามารถเปรียบเทียบได้นะครับ แต่วิธีนี้ก็ อย่าลืม เทคนิคขั้นพื้นฐานก็คือการไล่ทีละแถวทีละแนว ทีละกลุ่มย่อยทีละตัวเลขนะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้ก็ยัง ก็ยังจำเป็นอยู่สำหรับการเล่นทุกๆกระดาษเลยนะครับ ทีนี้ เทคนิคสุดท้ายนะครับ ก็ ก็จะเป็นเทคนิคคล้ายๆกันนะครับ ก็คือให้ลากเส้นนะครับ ให้ลากเส้นออกมานะครับ แต่ทีนี้ เราจะดู กลุ่มที่มันเลยเส้นออกมาแค่ฝั่งเดียวนะครับ ซึ่ง ใน ตัวอย่างนี้ก็คือให้ดูฝั่งซ้ายที่มันโผล่ออกมาจากเส้นนี้นะครับ ซึ่งจะมี ช่องนี้นะครับ มีช่องนี้นะครับ มีสี่ช่องนี้นะครับ มีช่องนี้ แล้วก็มีสองช่องนี้ที่เกินมานะครับ และซึ่งเมื่อเมื่อเรานับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ มันก็จะมีกฎอยู่ว่า เก้า ช่องนี้แหละ ตัวเลขห้ามซ้ำกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในกลุ่มย่อยสีเหลืองตอนนี้ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สี่ ห้า หก นะครับ ขาด สอง สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับ ซึ่งเมื่อเราดูแล้วก็เลขสองก็ไม่ไม่สามารถอยู่ช่องนี้กับช่องนี้ได้ เลขสองไม่อยู่ ไม่สามารถอยู่ช่องนี้ได้ แล้วก็เลขสองไม่สามารถอยู่ช่องนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะค่อยๆตัดไปนะครับ ก็จะเป็นเลขสองอยู่ช่องนี้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูว่าเติมได้อีกไหม อาจจะเติมไม่ได้แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ก็ค่อยเปลี่ยนจุดในการมองต่อไปนะครับ มายกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งสำหรับเคสนี้นะครับ ก็คือ อยู่เส้นนี้นะครับ แต่คราวนี้มองทางด้านขวานะครับ ด้านขวาก็จะมีที่เกินมาคือช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่ห้า ช่องที่หก ช่องที่เจ็ด ช่องที่แปด แล้วก็ช่องที่เก้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะประกอบประกอบไปด้วยตัวเลข หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก นะครับ ก็จะขาดตัวเลข สาม เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับ เริ่มด้วยเลขเก้าก่อน เลขเก้าจะไม่สามารถอยู่สองช่องนี้ได้นะครับ เลขเก้าจะไม่อยู่ช่องนี้ได้ เพราะฉะนั้นเลขเก้าก็จะเติมได้ช่องเดียวก็คือช่องนี้นะครับ ต่อไปเลขแปดนะครับ เลขแปด เลขแปด ก็ไม่สามารถอยู่สองช่องนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลขแปดก็จะอยู่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ที่เหลืออีกสองช่องก็จะเป็นเลขสามและเลขเจ็ดนะครับ ซึ่งเลขสามเลขเจ็ดตอนนี้มันอยู่ในกลุ่มย่อยเดียวกันนะครับ ก็เราสามารถกำหนดให้ว่าตรงนี้มันเป็นคู่แฝดกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักของการเล่นในคลิปที่อ่าคลิปล่าสุดนะครับ ก็คือการทดยังไงให้เซียน part ที่สองนะครับ ว่ามันจะมีเทคนิคการเล่นคู่อยู่นะครับ ก็คือตอนนี้อันนี้สองท่อนี้ก็จะเป็นเลขสามกับเลขเจ็ดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มแถวนี้นะครับ ตอนนี้มีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามที่เป็นคู่เลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดที่เป็นคู่แล้วเลขเก้านะครับเพราะฉะนั้นอีกช่องหนึ่งที่จะเติมได้ก็คือเลขแปดนะครับ แล้วก็ ในขณะเดียวกันกลุ่มนี้ย่อยนี้ก็สามารถดูได้เลยนะครับ ก็จะขาดเลขสี่กับเลขเก้านะครับเลขเก้าตัดด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขเก้าช่องนี้และเลขเก้าช่องนี้นะครับ มาลอง ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ กฎ ข้อที่ สามอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเราลากเส้นนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างที่สามกฎข้อนี้ก็คือดูตัวบนนะครับตัวบนก็จะมีตัวนี้ที่โผล่มาสอง สองฝั่งนะครับ ก็คือสี่ช่องแล้วก็แล้วก็อีกห้าตัวก็คือตรงนี้นะครับก็จะเป็นเก้าตัวนะครับ แต่ถ้าสมมติในเคสนี้นะครับ สองตัวบนที่เราระเงาอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็เราไป ดู ด้านล่างก็จะมีติ่งตรงนี้ออกมา ซึ่งอันนี้กฎนี้ก็จะเป็นกฎข้อที่สองแทนเลยนะครับก็คือ ตัวเลขชุดล่างนะครับก็จะตรงกับ ตัวเลขชุดบนสีเหลืองทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะประกอบด้านล่างก็จะประกอบไปด้วยหนึ่ง สอง สี่แล้วก็คู่สาม เจ็ดนะครับแต่เราจะโฟกัส ตัวที่เติมแล้วนะครับคือหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งกับสอง เลขหนึ่งก่อนนะครับเลขหนึ่งด้านบนสุด ตัวช่องนี้ก็จะถูกตัดออกไปนะครับแล้วก็เลขหนึ่งช่องนี้ก็จะถูกตัดออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งสามารถเติมได้ช่องเดียวก็คือช่องนี้นะครับ แล้วก็เลขสองนะครับ เลขสอง ตัด แถวนี้ออกไปนะครับ ก็จะเหลือสองที่จะเติมได้ก็คือช่องนี้นะครับก็สามารถเติมเลขสองตรงนี้ได้เลย นะครับ ดังนั้นเหลืออีกช่องหนึ่งที่ ที่จะเติมได้ก็คือช่องนี้นะครับซึ่งจะต้องเป็นเลขเดียวกับ ช่องนี้นะครับซึ่งตรงนี้ทบไว้เป็นเลขสาม เจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องเป็น เลขที่จะเติมได้ก็คือสามกับเจ็ด สามก็จะตัดตรงนี้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะสามารถเติมได้แล้วก็คือ เลขเจ็ดเท่านั้นนะครับ พอเจ็ดตรงนี้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องเป็นตัวเลขชุดเดียวกันก็คือเลขเจ็ดแล้วก็จะเป็นเลขสาม ตามลำดับนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาเล่นแบบปกตินะครับ ก็ดู อันนี้ก็จะกลับมาเล่นแบบแบบเทคนิคธรรมดาละ ก็คือกระตัดนะครับ ก็คือแถวนี้นะครับ มีเลขสอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า นะครับ ขาดเลขหนึ่งกับเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดปรากฏแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเลขหนึ่ง อันล่างเป็นเลขเจ็ด หรือจะดูกลุ่มย่อยนี้ก็ได้นะครับ กลุ่มย่อยนี้ขาดเลขหนึ่งกับแปดนะครับ เลขแปด ตัดตรงนี้ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเลขแปดก็จะอยู่ ตรงนี้ เลขหนึ่งก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ ดูแถวนี้ครับ แถวนี้ขาดเลข สามกับหกนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังเติมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสองช่องนี้ก็จะเป็นเลขสามแล้วก็เลขหกทั้งคู่นะครับ ซึ่งเป็นคู่แฝดกันนะครับ สองช่องนี้ก็จะเป็นคู่แฝดกัน เพราะฉะนั้นอีกช่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบด้วยเลขหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขาดเลขสองนะครับ ก็จะสามารถเติมเลขสองได้นะครับ แล้วก็มาดูแถวนี้นะครับ แถวนี้ตอนนี้ มีเลขหนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ขาดสามกับหกนะครับ มีเลขหกไปแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเลขสาม อันนี้ก็จะเติมได้ละเลขหกแล้วก็เลขสาม นะครับ กลุ่มย่อยนี้นะครับ กลุ่มย่อยนี้ขาดเลข สี่ หก แปด นะครับ มีเลขแปดแล้วนะครับ ก็จะเติมอันนี้ได้ เลขสี่ตรงนี้มีแล้วก็ตัด เลขหก นะครับ กลุ่มย่อยตรงนี้นะครับ มีเลขหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า นะครับ ขาดสามกับเจ็ดนะครับ มีเลขเจ็ดตรงนี้ตัดไปแล้วนะครับ ก็เติมได้นะครับ กลุ่มย่อยซ้ายมือนะครับ มีเลขสอง สี่ ห้า หก เก้า แปด นะครับ ขาดหนึ่ง สาม เจ็ด นะครับ เจ็ดตัด นะครับ สามตัด เพราะฉะนั้นก็จะเติมได้ก็คือสาม หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะครับ สุดท้ายนะครับ กลุ่มย่อยนี้นะครับ ก็ถ้าถ้าใช้เทคนิคแรกนะครับ ที่ยาวๆนะครับ มัน เราจะต้องอ่าเราจะไม่ต้องมานั่งไล่เลขนะครับ เราก็ แค่เห็นว่าตอนเนี้ย กลุ่มย่อยข้างบนก็ประกอบไปด้วยเลขสอง ห้า หกนะครับ ซึ่งด้านล่างก็มีเลขสอง ห้า หก แล้ว ก็จะขาดเลขสามนะครับ ก็สามารถเติมเลขสามได้เลย แล้วค่อยมานั่ง ไล่ที่เหลือก็ได้อีกสามตัวนะครับ ก็จะขาด ตัวเลขเจ็ด แปด แล้วก็เก้าตามลำดับนะครับ โอเค ทีนี้เราก็สามารถเล่นตารางนี้โดยใช้เทคนิค เพิ่มเติม เฉพาะ จิ๊กซอว์ได้นะครับ สามเทคนิคนะครับ ก็ ฟังแล้วก็ ลองไป ทบทวนแล้วก็ไปฝึกกันเยอะๆนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรหรือ อยากให้สอน แนวไหนอีกก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ